การควบคุมดูแลกิจการตามกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุข ตอนกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ประเภทการบริการ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ออกประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่อง หลักเกณฑ์ วิธีการ และมาตรการการป้องกันความเสี่ยงจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 สำหรับสถานประกอบกิจการ พศ 2563 โดยกำหนดให้ผู้ประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ประเภทที่ 9 กิจการที่เกี่ยวกับการบริการ เช่น โรงแรม สปา สระว่ายน้ำ ร้านเสริมสวย โรงมหรสพ สวนสนุก หอพัก ร้านสักผิวหนัง ฟิตเนส เป็นต้น จะต้องปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้ในประกาศกระทรวงอย่างเคร่งครัด โดยมีมาตรการหลัก 4 ข้อดังนี้ 1. การควบคุมเกี่ยวกับสุขลักษณะอาคาร และอุปกรณ์เครื่องใช้ที่มีอยู่ในอาคาร 2. การจัดอุปกรณ์ทำความสะอาดเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรค 3. การป้องกันสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน 4. การให้ความรู้ คำแนะนำ และเผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจหน้าที่ในการออกข้อบัญญัติท้องถิ่นกำหนดประเภทของกิจการที่ต้องควบคุมในพื้นที่และหลักเกณฑ์ เงื่อนไขทั่วไป ด้านสุขลักษณะและมาตรการป้องกันอันตรายต่อสุขภาพ และออกใบอนุญาตแก่ผู้ประกอบกิจการ รวมทั้งควบคุมดูแลผู้ประกอบกิจการให้ปฏิบัติตามข้อบัญญัติท้องถิ่นกฎกระทรวงควบคุมสถานประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ พศ 2560 และประกาศกระทรวงอย่างเคร่งครัด ผู้ใดจะประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ในพื้นที่ที่มีข้อบัญญัติท้องถิ่นควบคุม ต้องขอรับใบอนุญาตต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นก่อนดำเนินกิจการ โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นที่ตั้งสถานประกอบกิจการของท่าน หากพบว่าผู้ใดประกอบกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือฝ่าฝืนข้อบัญญัติท้องถิ่น จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 50,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากผู้ใดฝ่าฝืนกฎกระทรวงควบคุมสถานประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ พศ 2560 และฝ่าฝืนประกาศกระทรวง จะมีโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาท สำหรับลูกค้าหรือประชาชนทั่วไป ควรมีความรอบรู้สิทธิและหน้าที่ตามกฎหมาย โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมปกป้องสิทธิของตนเองในการได้รับบริการที่สะอาดปลอดภัย ซึ่งหากพบการประกอบกิจการที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ให้แจ้งต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นั้น จะเห็นได้ว่ากฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขเป็นเรื่องใกล้ตัว หากทุกภาคส่วนช่วยกันควบคุมดูแลการประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพในพื้นที่ จะช่วยส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน